ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่รายการนะครับในช่วงของ Smart Makeover ถ้าย้อนกลับมาที่บริเวณใบหน้าของเราองศาทุกอย่างเพียบพร้อมโงเ่เฮงดูดีแล้วแต่สิ่งสาระสำคัญมันมองเห็นความชัดเจนคือเรื่องของรอยต่างๆที่เกิดพวกรอยแผลเป็นนะครับความไม่เรียบเนียนของผิวรูขุมขนที่กว้างนะครับแล้วปัญหาพวกนี้แหละครับพอยิ่งมีเยอะๆมันก็ดูผิวหน้าเราดู
อืม
texture ไม่ดี
อืม
นะครับแล้วดูมันไม่ดู shiny ดูไม่สดใสนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็เลยจะพูดในเรื่องราวของนวัตกรรมการเรียกว่าปรับโครงสร้างของผิวใช่ไหมครับพี่หมอมาศครับ
ใช่ ใช่นะเพราะว่าเรื่องของรอยหลุมแผลเป็นสิวเนี่ยบางทีมันเป็นแหมมันเป็นแบบว่าอนุสาวรีย์เนาะ
โอ้
ว่าตอนเด็กเราเคยบีบพริชออกไปแล้วตอนนี้มันก็เป็นฝังเป็นรอยแผลเป็นเลยนะครับนะฝังลึกแล้วก็บางทีก็แก้ไขยากมากซึ่งสิ่งที่เราเจอคือว่าถ้าอายุมากแล้วยังเป็นสิวอยู่เนี่ยมักจะมีปัจจัยจากภายใน
โอ้ จริง อ่า อืม
นะอย่างเช่นแพ้หางแสงลำไส้รั่วเชื้อลงเชื้อราในลำไส้ปัจจัยเหล่านี้ถ้าไม่ถูกแก้ไขแล้วก็รักษายังไงสิวก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
นะแล้วคนพวกนี้บางทีเนี่ยก็จะผ่านมา101 7ย่านคลินิกหมดแล้ว
เยอะมาก
นะเรียกว่าทายาดีหยุดยาเหอะนะอย่างเงี้ยเป็นประจำนะครับนะแล้วบางทีก็คิดว่าจากฮอร์โมนบ้างบางคนก็บอกว่าเป็นแพ้น้ำจากต่างจังหวัดบ้าง
อ่า ครับ โอ้สารพัด
แต่จริงๆแล้วหารู้ไหมว่า
แป้งใหม่เครื่องสำอางใหม่
ณวันนี้ในศาสตร์ชะลอวัยเราพบว่ามันเกิดจากภาวะของลำไส้
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเราแก้ที่ภาวะตรงนี้ซะสิวก็จะสงบในไม่นาน1เดือน2เดือน3เดือนไม่เกินนี้นะครับและแทบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องไป
ครับ อืม
ใช้อะไรมากมายเท่าไหร่เลยนะครับ
ฮะไม่ต้องใช้ยา
และเมื่อสิวสงบแล้วเนี่ยเราก็มารักษารอยหลุมแผลเป็นสิวกันนะครับนะซึ่งต้องยอมรับว่านวัตกรรมการพยายามเอาชนะรอยหลุมแผลเป็นสิวเนี่ยมีมานานแต่การนานานตั้งแต่ขูดมันออกเลยนะครับ
เลเซอร์ ครับ เอางั้นเลย
กอหน้าเลยปัญหาก็เกิดเยอะนะครับนะมีเลเซอร์หลายชนิดหลายขนาดนะครับที่พยายามที่จะทำรวมไปถึงเอากรดมาหยดลงไปในหลุมเพื่อให้มันฟูขึ้นซึ่งก็ค่อนข้างโอเคนะแต่ก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับแล้วบางทีก็เสี่ยงต่อการที่กรดมันจะลงลึกลงไปเกิดแผลเป็นมากกว่าเดิมอีกนะณวันนี้ต้องเรียกได้ว่าเครื่องเลเซอร์ของเรามันไปถึงขั้นที่เรียกว่าน่าจะเป็น
อ่า อืม อืม อืม
gold standard แล้วก็คือ fractional RF
ครับ ครับ
นะเรามีน้องคนหนึ่งนะที่เป็นสิวมีรอยแผลเป็นสิวมาเป็นเขาเรียกว่าโมเดล
ใช่ครับ
นะให้ทดลองทำไปประมาณ3ครั้ง
เดี๋ยวเราไปรับชมนะครับรับฟังนะครับบทสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับกับประสบการณ์ของน้องรักแร้นะครับนิสิตจากรั้วมเกษตรศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมครับว่าเขารู้สึกยังไงแล้วก็แก้ไขเขาแล้วเนี่ยเขามีความเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนครับไปติดตามชมครับครับน้องรักแร้เนี่ยก็เป็นหนึ่งผู้โชคดีนะครับเป็นนิสิตรั้วเกษตรศาสตร์นะครับและเป็นผู้โชคดีที่ได้
อืม
ชิงรางวัลแล้วได้ยิงเครื่องบูรณปฏิสังขรณ์ผิวหรือ
อืม
e-matic ดีกว่านวัตกรรมเลเซอร์ที่เรียกว่าพรีเมียมและ
อ่า ใช่
high-end ที่สุดในโลกณบัด now ตอนนี้
อ่า
น้องรักแร้นี่เป็นมายังไงถึงมาเข้าร่วมกับโครงการของอะไรและชื่อโครงการที่ทำอยู่ตอนนี้ที่ไปเป็นผู้โชคดีเนี่ยโครงการอะไร
อืม
ครับผม
ครับ ก็เริ่มจากตัวเองนะครับก็มีปัญหาหลุมสิวรอยแผลเป็นไงครับ
ครับ
ก็เลย search หาข้อมูลวิธีการรักษา
อืม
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 จนไปเจอเทคโนโลยีล่าสุดก็คือ e-matrix นะครับ
ครับ
อืม
ก็เลย search ไปต่อก็ search ไปเจอโครงการของบริษัท a s t a g o ครับ
ครับ
อืม
ก็มีชื่อโครงการว่า Subbarrative เปลี่ยนคุณให้เป็นดาว
อืม
เขาก็ให้ส่งโปรไฟล์แล้วก็บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของ e-matrix ครับก็เลยส่งเข้าไปจนได้รับคัดเลือกเป็น1ใน15คนนะครับ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งใน15คนที่ได้เป็นผู้โชคดีล่ะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเขียน e-matrix อย่างเดียวว่ามันคืออะไรนะ
อ่า ครับ
เหตุผลที่บริษัทเลือกเขาเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรพี่หมอ
รู้ไหมว่าเพราะอะไร
ไม่ทราบ
ไม่ทราบเลยเพราะว่าเขาเขียนชื่อเขา
ชื่อป่ะ เออ
ไหนเล่าให้ฟังที่เราเล่าให้ ทางบริษัทเขาฟังเกี่ยวกับชื่อ
อ๋อก็คือ
เพราะหลายคนอยากจะงงรักแร้อะไรรักแร้
ชื่อที่ตั้งนะครับจริงๆชื่อรักครับแต่ที่เปลี่ยนเป็นรักแล้วคือว่าตอนเข้ามหาลัยปีหนึ่งเนี้ยก็คือแบบว่าเขาจะพี่ๆตอนที่รับน้องเขาจะให้แนะนำตัว
น้องรักแร้อ่า
อืม
เออ
ก็เพื่อนแต่ละคนก็จะมีชื่อแปลกๆกันนะครับ
เออ
อืม
ก็เลยแบบเปลี่ยนให้มันแบบให้เพื่อนๆจำได้ครับ
เออ
ก็เลยเป็นรักแร้
ก็คือแปลกนะคือจริงๆแล้วชื่อดูเปรี้ยวนะ
ครับ
เออ
แต่ตัวจริงเรียบร้อยเรียบร้อยนะก็เลยได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน15คน
เออ ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นคนที่ได้รับการคัดเลือกมาทำบริการได้รับการบริการคือผู้ที่รับการคัดเลือกเนี่ยจะได้รับการทำการรักษาเลเซอร์รอยหลุมแผลเป็นสิวด้วย
เออ ครับ
e-matrix เนี่ย
อืม
ถึง3ครั้งด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็รักแร้ก็ได้เป็นหนึ่งในคนที่มารับบริการที่สมาร์ทคลินิกนะครับนะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยรักแร้ก็ได้ทำไปแล้วทั้งหมดถึง2ครั้ง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งในวันนี้จะเป็นครั้งที่3ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายนะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้ดูภาพ
ครับ
ของรักแร้
พี่หมอมีภาพก่อนนะ
ครั้งแรก
เออเดี๋ยวให้ผู้ชมทางบ้านได้เห็นพร้อมกัน
ครั้งแรกที่มา
ใช่
ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
โหพี่หมอ
อ่าเอาไปดูครั้งแรกนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
อ่ะมาดูพร้อมกัน โอ้ยภาพแรกนี่ไม่ต้องบอกเลยเนาะ
เออ
ผิวเนี่ยน้องรักแร้พูดส่วนตัวเลยอะนะคุยกันตรงๆเลยผู้ชมทางบ้านจะได้ฟังเลยว่าตอนแรกเนี่ยผิวเป็นยังไงบ้าง
อืม อ่า
ก็
อืม
หน้าแย่กว่านี้เยอะเลยครับรอย
อืม
เออ
แผลเป็นก็เยอะแล้วก็หน้าเจาะคล้ำๆนิดนึงนะครับ
อืม อืมโอผิวดูคล้ำใช่
ครับ มีความรู้สึกใช่ไหมว่าผิวมันใสขึ้นด้วยนอกเหนือจาก
ใสขึ้น
ให้ดูด้านข้าง
ริ้วรอยพวกรูขุมขนหรือว่ารอยแผลเป็นมันฟูขึ้น
ครับ
อืม
เออ
นี่ด้านข้างเขาเห็นไหม
อืม
นะครับด้านซ้ายด้านขวาดูเราถ่ายหมดทุกมุมให้ดูเจาะลึกใกล้ๆด้วย
พี่หมอโฟกัสจนแบบว่าเห็นอนูของรอยแผลเป็นเยอะมากผู้ชมทางบ้าน
เห็นหมดเลย ใช่เพื่อต้องการให้ดูชัดๆเลยนะครับนะแล้วนี่คือในวันนั้นเนี่ยเขาได้ทำรู้สึกเข้ามาตอนประมาณเดือน
เออ
มกรา
มกราป่ะฮะ
นะครับมกราก็ได้ทำครั้งที่หนึ่งแล้วนี่เราถ่ายเปรียบเทียบหลังจากทำครั้งที่หนึ่งเป็นหนึ่งเดือนคือครั้งที่สองคือวันที่25กุมภา
อืม คือสภาพสีผิวเอยหรือว่า texture ของผิวเอยอ่ะมันดูฟูขึ้น
อืม อืม
และสิ่งสำคัญมันเหมือนกับผิวเราอ่ะดู มัน มันสดมันใสแล้วก็มันดูมันเงาขึ้นมารู้สึกไหม
เออ อืม
นะครับ
รู้สึกว่าที่สัมผัสอ่ะพี่อยากถามน้องรักแร้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเวลาที่เราเอาหลังมือสัมผัสเพราะก่อนหน้านี้พี่เชื่อได้เลยว่าอ่ะพูดตรงๆไม่ว่านะมันเหมือนปมด้อยนะเวลาผิวอะเวลาที่มันมีรอยแผลเป็นเยอะๆแล้วเวลาที่แบบว่าเรามองกระจกปุ๊บเนี่ยมันแตกต่างเยอะเพราะวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยผิวค่อนข้างเนียนใช่ไหมพี่หมอมาศใช่ไหมครับพอมาเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเคลียร์แต่หลังจากทำมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าสัมผัสผิวเป็นยังไงส่วนตัวเลย
อ่า อืม ใช่ อืม
ก็ผิวใสขึ้นครับแล้วก็เวลาสัมผัสก็ผิวมันก็จะเนียนขึ้นมากเลย
อืม
หลังจากทำไปแล้วนี่สองครั้งแล้วเนาะ
อืม
วันนี้จะโดนเป็นครั้งที่สามละ
อืม
นะครับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สามคงไม่เหมือนกันเนาะ ครั้งแรกไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ
อืม ตกใจนะ
จินตนาการไว้ยังไงก่อนบ้างจินตนาการก่อนนะเอาความจินตนาการคือยังไม่เคยโดนทำเนี่ยคิดยังไงบ้างว่าเฮ้ยเราอ่าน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 เสร็จปุ๊บเอ๊ะเวลาทำนี่มันจะประมาณไหนเคยคิดไหมหรือไม่ได้คิดหรอก
อ่า
เคยคิดครับคิดว่าแบบ
เคยคิดแล้วคิดไว้ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวลองนึกหน่อยสิ
มันคงเจ็บมากอะครับแล้วก็
คงเจ็บมาก
เออ
หน้าคงจะแดงมาก
อืม หน้าคงจะแดงมาก
อืม
แต่เวลาทำจริงก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ
ไม่เจ็บเลยหรือรู้สึกบ้างนิดหน่อย
ครับ รู้สึกนิดหน่อยครับเหมือนมีอะไรมาดีดนะครับ
นิดหน่อย มาดีดดีดเหมือนดังซิกดีดเบาๆเล็กๆแล้วไงต่อ
อืม มันเหมือนความรู้สึกที่ทำ IPL เลยเนาะ
คล้ายๆ
คล้ายๆกัน
ใช่แล้วยังไงต่อ
แล้วหลังทำก็คือน่าจะแดงประมาณวันหนึ่งครับแล้วก็
วันหนึ่ง อ่า
หลังจากนั้นก็จะค้ำๆครับ
แต่ดูคล้ำๆที่มันคล้ำเนี่ยเพราะว่าผิวที่ถูกทำลายมันตกเป็นสะเก็ดมันก็เลยทำให้ดูรวมๆเนี่ยดูเหมือนหมองคล้ำนิดนึงคล้ำอยู่กี่วัน
อ่า ครับ
ประมาณ2-3วันครับ
2-3วัน
แล้วรู้สึกว่าเป็นไงพอ2-3
แล้ว
วัน
อืม
หลังจากนั้นก็จะมีสะเก็ดขึ้นนะครับเป็นสะเก็ดสีน้ำตาล
อืม อ่า
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสะเก็ดก็จะลอกไป
อ่าใช่
นี่พี่หมอเป็นคนที่สังเกตอย่างละเอียดมากเห็นไหม
อ่า อ่า
เออ
แล้วพอลอกออกไปเสร็จปุ๊บเป็นยังไง
ก็หน้าใสขึ้นมาก
รู้สึกหน้าใสขึ้นแล้วมีอะไรอีกไหม
ก็เนียนขึ้นครับแล้วก็ผิวชมพู
รู้สึกเนียนขึ้น
นั่น
เขาเป็นคนที่มีจมูกนะถ้าดูด้านหน้านะดูด้านข้างเนี่ย
ครับ แต่เขาไม่ชัดไง
แต่ว่ามันไม่คมนี่ด้านข้างนี่จะเห็นชัดเลย
ใช่ ครับ
เห็นไหมว่ามันตกท้องช้างไปนิดนึงอะแล้วมันก็ดูด้านข้างก็ยังไม่ได้รูปนะทีนี้ไอ้ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะดูเป็นมนป้านเนี่ยดูด้านข้างจะเห็นแล้วมันเป็นมนป้านเหมือนแบบ
อืม อืม
เหมือนจมูกเหมือนจมูกช้างอะเหมือนไอ้ตรง
อืมเหมือนเราเลยเมื่อก่อน
เออเหมือนอะไรเหมือนเขาเรียกไม่ใช่จมูกช้างช้างมัน
จมูกหมู
ไอ้ตรงที่มันไม่ใช่หมูดิหมูมันคือเราพูดถึงใบนี้ ไอ้ตรงโค้งๆตรง
นั่นแหละประมาณสักอย่างหนึ่ง
ตาช้างมันจะต่อกับงวงอ่ะมันจะมีไอ้ตรงมันดูป่องๆอ่ะ
ใช่ เออ
ซึ่งตรงเนี้ยมันเลยทำให้จมูกเขาดูแปลกๆเอาเดี๋ยวขอนิดนึงขอดูโฟกัสหลุมสิวนี่ข้างซ้ายเห็นไหม
อืม พอดูอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นภาพ before after เห็นภาพก่อนหน้านี้เห็นตั้งแต่ครั้งแรกเห็นตั้งแต่ยังไม่มีจมูกมีน้อยอยู่
อืม อืม อ่า เออ
จนวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยากเห็นขั้นตอนต่อไปจริงๆเลย
อ่า แต่อยากถามเขานิดนึง
ว่า
ว่าเขาดูหน้าตัวเองเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยจนมาถึงวันนี้เนี่ยแล้วก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้แบบว่า โครงการที่จะเราจะเรียกว่าเหมือนเราเรียนจบหลักสูตรแล้วเนี่ย
เออ
มีอะไรที่ยังอยากทำอีกไหม
อืม มีไหม
มีอะไรที่แบบว่ามองมองแล้วเออมี
มีไหม รู้สึกกับหน้าเราเนี่ยรู้สึกว่าอยากทำอะไรอีก
เออ
ก็รู้สึกว่าตรงโหนกมันใหญ่ๆอะครับ
อ่า
อ๋อโหนกมันใหญ่ อ่ะโหนกมันใหญ่
อ่ะยิ้มสิยิ้มสิ
อืม
ต้องยิ้มก่อนเถอะคือพี่จะมองชัดยิ้มเต็มที่ยิ้ม
เออ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเราที่ยิ้มนะแล้วมันปูดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะของพี่
เออเออ
Smart Makeover Design รูปหน้าเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันหนึ่งที่สลาย
เออ เออ
ตรงฟังตรงฟังก์ชันตรงเนี้ยให้มันเล็กลง
อ่า
แต่กล้ามเนื้อพี่ว่าแบบเราเนี่ยดูเท่นะผู้ชมมาดูคือเก็บเอาไว้แต่ลดโหนกตรงนี้ได้
โอเค อืม อืม เออ เออใช่
นะครับก็โอเคไหนนะฮะดูอีกทีสิพี่ขอดูค่ะ
เออบางคนมีปัญหานะ อืม
คือคางเนี่ยถ้าเขาจะออกมาอีกหน่อยก็ออกได้
อืม
นะครับฟังก์ชันของหน้าก็จะดูโอเคขึ้นดู balance ขึ้น
เออ ใช่
ดูมันปกติขึ้นแล้วดูมันเท่ขึ้น
เออคางเขาเบี้ยวไปนิดนึงถ้ามองหน้าตรงนี่นะคาง
ดูหล่อขึ้น ใช่ครับทุกอย่างก็จะดูโอเค
เขาเอียงมาทางด้านนี้นิดหนึ่งอาละนะครับนะเพื่อตอบสนองนะ
ใช่ เออ
คนอยากเป็นดาว
เออจัดไหม
นะตอนนี้เราจัดไป
เป็นไงครับ
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านครับเมื่อกี้เราก็ไป
อืม
รับฟังรับชมนะครับกับประสบการณ์นะครับการที่ได้รับการแก้ไขนะครับดูแลในเรื่องราวของรอยแผลเป็น
อืม อืม
texture ของผิวที่เห็นชัดเจนเลยว่ามีรอยแผลเป็นจากสิวค่อนข้างเยอะนะครับแล้วน้องรักแร้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม ใช่ นะ ใครที่มีปัญหาตรงนี้ไม่ต้องแบกเก็บเอาไว้นะรีบทำซะก็จะได้ดีขึ้นสักทีแต่
ไม่ต้องห่วงนะว่าอายุ50ทำไม่ได้ทำได้
ต้อง ต้องใช้เวลาทำไปเรื่อยๆนะแล้วนอกจากนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยที่เราทำมาเนี่ยหลายคนชอบมากเลยเพราะว่าผลลัพธ์ออกมาดีนะนอกจากพวกรอยหลุมแผลเป็นสิวพวกหน้าเก่าๆหน้าเก่าๆคือผิวหมองๆเหี่ยวๆย่นๆไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนดีนะในเมืองนอกเขาจะเอากรดกัดหน้าแล้วก็ชากหน้าออกไปแล้วได้เป็นผิวใหม่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปเสี่ยงขนาดนั้น
ครับ ว้าว อ่า อ่า
ใช้เลเซอร์ตัวนี้นะกระตุ้นเบาๆก็จะได้ผิวใหม่เกิดขึ้นริ้วรอยหน้าตาสดใสผิวดูกระตุ้นฟื้นฟูดีขึ้น
อ่า อ่า อ่า
ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้
ครับแล้วถ้าเกิดใครที่อยากให้เราดูแลนะครับหรือว่ามีปัญหาค้างคาใจนะครับอยากให้เราดีไซน์รูปหน้านะครับส่งรูปหน้าตรงหรือด้านข้างนะครับส่งมาที่ไลน์ข้างล่างนี้นะครับตามไลน์นี้เลยนะครับหรือนะครับสามารถส่ง MMS นะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับส่งรูปถ่ายหน้าตรงและด้านข้างมาเดี๋ยวเราดีไซน์ให้รวมถึงถ้าเกิดใครมีปัญหาอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษากับเบอร์
ใช่
call center ข้างล่างนี้ได้เลย
ใช่
นะครับแล้วใครที่อยากจะดูรีวิวย้อนหลังนะครับก็เข้าไปหาใน
รายการย้อนหลัง
Google นะครับไปหาคำว่า Smart Clinic นะครับหรือไปพิมพ์เพิ่มไปว่าเว็บไซต์ www.s- นะครับแล้วก็
MART Clinic
มาศนะครับ martclinic.net นะครับตอนนี้เราใส่นะครับในเรื่องราวของรายการทั้งหมดนะครับใส่
Smart Clinic net สาระดีๆความรู้เพียบไปคลิกตอนดูได้เลย
ได้ ไปดูได้เลยอยากดูตอนไหนดู
ตั้งแต่เริ่มเปิดรายการครั้งแรกจนกระทั่งไล่มาจนถึงปัจจุบันนะ
ครับผม ครับผมวันนี้เราถึงท้ายรายการแล้วต้องขอขอบคุณกับสปอนเซอร์ใจดีที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับโครงการ The Royal Residence นะครับอัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะครับเขาเรียกว่าคุณเอกคุณต่อเนี่ยใส่ทุกเม็ดในการที่เรียงร้อยนะครับทำให้โครงการนี้เป็นอัครสถานที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณจริงๆครับ แล้วก็ดวงตาที่สดใสนะครับมองเห็นอย่างชัดเจนนะครับต้องขอขอบคุณมากครับกับนะครับโรงพยาบาลไทยจักษุนะครับผู้นำในเครื่องเลเซอร์ที่ตอบโจทย์นะครับแก้ไขนะครับในเรื่องของดวงตาที่สั้นเอียงนะครับปรึกษาได้หมดเลยนะครับกับเครื่องเลสิกที่เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดนำเข้ามาใหม่เลย
เขาใช้เลเซอร์ตัดเขาไม่ใช้ใบมีดตัด
ใช่ เรียกว่าสุดยอดมากครับติดต่อเข้าไปสอบถามได้นะครับ
อ่า โอเค
วันนี้เราทั้งสองนะครับ พี่หมอมาศไม้ประเสริฐเป้พีระยุทธนะครับ ขอลาไปเพียงเท่านี้ ติดตามรายการใหม่นะครับกับวันและเวลาเดียวกันนี้
ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับ
วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ กับการติดตามชมนะครับ และติดตามได้ทุกๆ ตามนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ